โอมชานติ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน ให้เพียรพยายามอย่างต่อเนื่อง เพื่อความก้าวหน้าของลูกเอง จงบริจาคอัญมณีแห่งความรู้ แล้วจงมาเป็นเครื่องมือที่จะนำประโยชน์มาให้กับตัวลูกเองและคนอื่นๆอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาคำถามของเมอรีในวันนี้ คุณธรรมใดที่จำเป็นจะต้องมีที่จะทำงานรับใช้ของพระเจ้า ความคิดใดที่ลูกๆผู้ที่ทำงานรับใช้ไม่ควรที่จะมี คำตอบ เพื่อที่จะทำงานรับใช้ของพระเจ้าได้ ลูกจำเป็นจะต้องมีธรรมชาติที่อ่อนหวานมากๆ ถ้าลูกนั้นโกรธและแสดงดวงตาที่ขึงขัง มันทำให้เกิดความเสียหายกับผู้คนมากมาย ลูกที่ทำงานรับใช้เป็นประโยชน์ไม่ควรที่จะมีความอวดดีหรือความโกรธแม้เพียงน้อยนิด กิเลสเหล่านี้จะเป็นอุปสรรคที่ใหญ่มากๆ แล้วมายาก็จะเข้ามาในลูกบางคน แล้วใส่ความสงสัยเข้าไปในสติปัญญาของพวกเขา เพื่อที่จะทำงานรับใช้ของพระเจ้า อย่าได้มีความคิดฉันควรจะออกจากงาน แล้วทำงานรับใช้นี้ ถ้าลูกนั้นออกจากงานของลูกแล้ว แล้วก็ไม่ได้ทำงานรับใช้ใดๆ ภาระของสิ่งนั้นก็จะเพิ่มขึ้น เมื่อออกจากงาน แล้วเราก็ไม่ได้ทำงานรับใช้ใดๆ และเราเอางานรับใช้หรือการหล่อเลี้ยงจากพระเจ้าอยู่เรื่อยๆแล้ว เรานั้นก็จะทำให้เกิดภาระให้กับตัวเองมากขึ้นด้วย สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ให้มีความสนใจอย่างมากๆในการทำงานรับใช้และให้ประโยชน์กับตัวลูกเอง อย่าได้เหนื่อยล้าและก็นั่งลง แน่นอนลูกจะต้องทำงานรับใช้ที่จะเปลี่ยนมนุษย์ให้เป็นเทพ จุดที่สอง อย่าได้แสดงการกระทำใดๆเช่นนั้นที่พวกเขานั้นจะทำให้เกิดความทุกข์กับใคร ที่ใครนั้นจะรายงานลูกหรือว่าพวกเขานั้นจะห่วงใยเกี่ยวกับแม่และก็พ่อ ลูกนั้นไม่ควรที่จะเป็นอุปสรรคภายใต้สถานการณ์ใดๆ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ก็คือขอให้ลูกนั้นจงมีประสบการณ์ของร่มฉัตรในการปกป้องคุ้มครองตลอดเวลา โดยการอยู่ภายในกฎระเบียบ และมาเป็นผู้ชนะและเป็นผู้พิชิตมายา ซ้ำขอให้ลูกนั้นจงมีประสบการณ์อยู่ภายใต้ร่มฉัตรแห่งการปกป้องคุ้มครองตลอดเวลาโดยการอยู่ภายในเส้นของกฎระเบียบ แล้วมาเป็นผู้ชนะและเป็นผู้พิชิตมายา การจดจำพ่อนั้นเป็นร่มฉัตรแห่งการปกป้องคุ้มครองของลูก การจดจำพ่อคือร่มฉัตรแห่งการปกป้องคุ้มครองของลูก ตามที่ลูกนั้นมีการจดจำพ่อได้มากเท่าไหร่ลูกก็จะมีประสบการณ์ในการเป็นเพื่อนของท่าน การอยู่ภายใต้ร่มฉัตรแห่งการปกป้องหมายถึงการคงอยู่อย่างปลอดภัยตลอดเวลา ผู้ที่ออกมาจากภายใต้ร่มฉัตรของการปกป้องแม้ในความคิดของเขาจะถูกโจมตีโดยมายาและเมื่อลูกอยู่ภายใต้ร่มฉัตรของการปกป้องคุ้มครองและอยู่ภายในเส้นของกฎระเบียบ ก็จะไม่มีใครมีความกล้าหาญเข้ามาข้างในได้ ไม่มีใครมีความกล้าหาญที่จะเข้ามา อย่างไรก็ตามถ้าลูกก้าวห่างออกไปจากเส้นแล้วมายาก็จะเริ่มฉลาดดังนั้นโดยการมีประสบการณ์ในการเป็นเพื่อนของท่านลูกก็จะมาเป็นผู้พิชิตมายาได้คติพจน์ในวันนี้การฝึกฝนที่จะอยู่อย่างปราศจากร่างคือพื้นฐานของการนำเวลาของความสมบูรณ์พร้อมเข้ามาใกล้ ซ้ำการฝึกฝนที่จะอยู่อย่างปราศจากร่างเป็นพื้นฐานของการนำเวลาของความสมบูรณ์พร้อมเข้ามาใกล้ อัจฉะโอมชานติ